สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาดูปลากัดกันนะ
อยู่ตรงไหนคะบอกก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ อ๋อ อยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้อยู่หลังห้อง
หลังห้องเหรอ
ไหนแม่เปิดหน้าต่างให้ค่อยๆนะทุกคน
เดี๋ยวมันจะหนี
เดี๋ยวแม่เปิดให้โอ้ยเปิดไม่ได้เดี๋ยวก่อน
อ้าว ลงนะ
เห็นไหม นี่มันจะเห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็น
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะเราจะซูมให้ดู
นี่ไง
นี่ตรงผักบุ้ง เห็นไหมทุกคนเห็นตัวไหม นี่ ปลากัดจริงๆนะ นี่เห็นไหมตัวดำๆเห็นไหมคะทุกคน มันมีฟองเราแอบดูตั้งแต่เมื่อเช้ากันแล้วนะ นี่เห็นไหมคะมันโผล่ขึ้นมานั่น นี่เห็นไหมคะทุกคนปลากัด แล้วคืออยู่หลังห้อง
ซูมให้หนูดูหน่อยได้ไหม
น้ำมันท่วมค่ะทุกคน มันท่วมมาจะถึงห้องเราแล้ว ทีนี้ เมื่อเช้าอ่ะเปิดหน้าต่างออกมาดูมันมีฟองนั่นไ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 ง ไปไหนแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็ปล่อยมันไว้นะคะ เราก็ไม่ช้อนมาเลี้ยงหรอก ทีนี้เราก็ปล่อยมาถึงตอนเย็น มันก็ยังอยู่
เพราะว่า
เนี่ย น้ำมันท่วม เนี่ยค่ะ
อาจหรือว่าน้ำที่บ่อน้ำมันที่บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำของมันน่ะบ่อน้ำมันจะแห้งแล้วมันก็ย้ายบ่อน้ำมาที่นี่
โอ้ นี่เห็นไหม
หลังบ้านเราเป็นบ่อน้ำ
ยังอยู่ปะไปยัง เนี่ยค่ะมันอยู่อย่างนี้เลยนะ
กลายเป็นว่าหลังบ้านเรากลายเป็นบ่อน้ำ
ใช่ ไปแล้วเดี๋ยวมันก็มาค่ะทุกคนจะมาบอกแค่นี้แหละ ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราเจออะไรก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกนะคะบ๊ายบายหลังห้องจริงๆใช่ไหมเปิดหน้าต่างออกมาก็เจอเลย
บ๊ายบาย แต่อีกเมื่อคืนน่ะเราเจอปูตัวใหญ่
ใช่เนี่ยน้ำมันท่วมเห็นไหมจะแบบโอ่งนี่อันนี้โอ่งน้ำนะ น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วมจนจะถึง
แล้วบังเอิญทำไมมันถึงมันมาจากไหนเราก็ไม่รู้นะ เนี่ยน้ำมันมาเห็นไหม
ไม่มันย้ายที่มาตรงที่มันน้ำแห้งๆ
เนี่ย กลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้วว่าจะปิดคลิปมันกลับมาเห็นไหมเห็นไหมคะทุกคน
มันกลับมา
ตัวดำๆเห็นไหม
ตัวดำๆลายสวยมาก
มันซูมได้แค่นี้เนาะ มันแบบน่ะสีเข้มๆอ่ะทุกคน ซูมได้แค่นี้เองอ่ะ นั่นนั่นน่ะ น่าค่ะทุกคนเห็นหัวมันไหมเห็นไหมมันจะมีฟองอยู่นั่นนั่นนั่น เห็นไหม น่าค่ะ มันก็สมัยเด็กๆอ่ะเคยไปช้อนแถวนา หลังบ้านนี่แหละมันเคยมีแต่คือตอนเด็กๆแล้วอ่ะโตกว่าอันดานิดเดียวแต่ตอนนี้เพิ่งมาเจออีกครั้งหนึ่ง อันนี้คืออัศจรรย์มากคืออยู่หลังห้องเลยไง มันตื่นเต้นตรงนี้แหละลูกที่มันอยู่หลังห้องเรา
นี่กลายเป็นหลังห้องเรากลายเป็นบ่อน้ำ
ใช่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ทุกคนรับชมคลิปของเรานะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย